ชื่อมินค่ะ นางสาวปริดาพิพัฒนเดชค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจนะคะก็เป็นนักศึกษาธรรมดาค่ะ ก็นักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งค่ะที่สอบตรงติดมศวอินเตอร์ค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย ก็เข้ามาเพราะว่าโดนคำดูถูกจากที่บ้านนะคะ ว่าทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ขอตังค์ที่บ้านกินไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย มินก็เลยตัดสินใจว่าขอเพื่อนเข้ามาทำงานที่นี่ด้วย เพราะว่าเห็นเพื่อนได้รายได้เยอะ ก็เลยเข้ามาค่ะ ความฝันสูงสุด เอาจริงๆความฝันสูงสุดของผู้หญิงอะค่ะ มินว่าก็คงอยากได้อิสระทางด้านการเงินที่สามารถซื้อกระเป๋าได้ ซื้อเสื้อผ้าได้ ซื้อเครื่องสำอางได้ โดยที่เราไม่ต้องคิดว่า เราเหลือเงินเท่าไหร่ ทุกคนคือเพื่อนและพี่และน้อง โดยเฉพาะไมเคิล คือมินเข้ามามินเจอไมเคิล แล้วมินรู้สึกว่า คนคนนี้ รายได้ตั้งเยอะ ทำไมถึงยังช่วยคนอื่นให้ทุกคนแบบมีรายได้ คาดหวังแค่ว่า อยากให้ทุกคนรายได้เยอะเท่าที่เขาได้ ช่วยทุกอย่างอะค่ะ เพราะมินก็เคยอยู่กับไมเคิลมานานมากอะ อยู่จนมันไม่ใช่ คือไมเคิลไม่ใช่ที่ปรึกษา แต่ ไมเคิลเป็นพ่อ <laughs> ไมเคิลเป็นพี่ชาย ไมเคิลเป็นเพื่อน คือเป็นได้ทุกอย่าง ก็เลยอินกับที่นี่มาก แล้วมันมีทีมที่แบบ perfect มากค่ะ ต้องบอกถึงตัวเองก่อน เพราะว่าคำดูถูกวันแรกอะค่ะ มันทำให้มินยอมไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่แค่มินที่โดนคนอื่นดูถูก แต่ว่ารวมถึงคุณแม่ด้วย เพราะวันแรกที่มินเข้ามาค่ะ คือคุณแม่เป็นคนที่สนับสนุนทุกอย่าง จนสุดท้ายสุด คือแม่มินจะโทรให้กำลังใจทุกวันว่ามินสู้ๆนะลูก ทำให้สำเร็จนะ เพราะว่าถ้าลูกไม่สำเร็จ ก็ทุกคนจะว่าหมา จะว่าแม่ได้ว่าปล่อยลูกไปทำอะไรที่ทุกคนไม่ได้เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ มัน7 ปีละ ทีเนี้ยพอรายได้เราโอเคอะค่ะ ต้องย้อนกลับไปดูทีมงานเราด้วย เขาเข้ามาเหมือนเราวันแรก มินรู้สึกว่าก็ต้องพาเขาเป็นเหมือนเราด้วยอะ ก็ต้องมีรายได้เยอะเท่าเรา เพราะว่าเขาเข้ามาเขาก็มีความฝันเหมือนเรา อยากได้ในสิ่งที่เขาอยากได้เหมือนที่เราเคยอยากได้บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากได้ บางคนโดนคำดูถูกจากที่บ้านมาเหมือนที่มินเคยโดนดูถูกมา ดังนั้นอ่ะ ในเมื่อมินทำให้เขาตัดสินใจทำที่นี่แล้ว มินก็ต้องพาเขาไปจนถึงเขาสำเร็จในชีวิตของเขาด้วยค่ะ ข้อดีของมินข้อหนึ่งคือมินไม่เคยรู้สึกว่าปัญหาคือปัญหา มินไม่เคยเครียด คือมินเป็นคนไม่ชอบเครียด พอไม่เครียดปุ๊บ ก็เลยรู้สึกว่าสนุกกับเวลาที่เจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า มันต้องแก้ค่ะ มันต้องแก้ไข มันต้องปรับปรุง มันต้องพัฒนา มันต้องเรียนรู้จากมันอีกเยอะอะค่ะ แต่ทุกวันนี้ความคิดของการทำงาน ความคิดของการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนอะค่ะ มันเปลี่ยนว่าถ้าอยากได้ก็ต้องสู้ ก็ต้องหาเองที่ไม่ใช่คนอื่นเดือดร้อน เพราะว่าตอนนั้นอยากได้ก็แค่ขอแบมือขอแม่ ก็ได้ละ ร้องไห้3ทีก็ได้ละ แค่เนี้ย แต่ทุกวันนี้คืออยากได้ต้องวางแผน อยากได้รถ1คัน วางแผนบวกกับใช้ระยะเวลาในการอดทน ทำงานพยายาม กว่าจะได้ของ1ชิ้นมา มันก็เลยมีค่ามากกว่าตอนที่ขอแม่ ดังนั้นแบบความคิดทุกอย่างมันโตขึ้น 6 ปี 7 ปีที่ผ่านมามันเป็นผู้ใหญ่อะ มินเชื่อได้เลยว่าวันนี้ไม่ว่ามินออกไปทำอะไรมินสำเร็จได้